โพธิบูชา ห้าสิบสอง ปี โพธิกิจ พ่อครู สมณะ โพธิรักษ์
เนี่ยใจกว้าง ใครอ่านไม่ถูกเนี่ยอ่านใจกว้าง ไม่ถูก <laughs> อ่านว่าใจกว้าง <laughs> โอ้โหดูกระตาใหม่
ไอ้ตาเลียตาวาวเลย
โอ้โห ตาใส
ตาวาวเลยโอ้โห
เชียว โอ้โหตาใหม่ใสแจ๋วเลย
ตาใส เต่าดึกดำบรรพ์นี่ตาใส
เดี๋ยวจะมาแงะหมดนะ ตาใสเชียวไอ้ตัวน้อยยังไม่ได้ใส่ตา เออ
เป็นรูป
เออเนี่ยพอเนี่ยเสร็จแล้วมันเป็นวังน้ำมันเนี่ย เป็นวังน้ำกันเล่นน้ำกันได้อีกโอ้ยเป็นสระใหญ่เลยเนี่ยไอ้นนก็ถมแล้ว เป็นมาเล่นสระนี้กัน เนี่ยโอ้โหนี่ว่ายแข่งกันได้เลย
นี่มันจะมาโดดตรงนี้เนี่ยขึ้น
ได้ได้เรามาดูไม่ได้หรอกมันตื้น หัวโป่งตาย เตือนกันเชนะอย่าให้ใครไปหลงหรือขึ้นไปโดดว่าเลย
เนี่ยนะมีทางขึ้นอยู่นั่นน่ะ
เออ ไม่ได้ขึ้นไปมงไม่ได้มันโดดน้ำมันตื้นมันไม่ไหวหรอกเนี่ย
เดี๋ยวเราตื้นไม่ตื้นเราเขาให้มันได้โต
ฮะ ต้องแปลงงี้เดี๋ยวได้บุ้งลงไปนี่หัวโป่งตายเลย สูงตกลงทำไมลึกขึ้นไปอีกสูงขึ้นไปอีก เป็นวังน้ำวังวังน้ำได้เล่นน้ำ
มาแล้วเต่า
น้ำพวกนี้มันไหลไปเรื่อยมันใส มันไม่ขุ่น มันน่าเล่น ถ้าจะปูก็ไอ้นั่นด้วยปูโมเสสด้วย เนี่ยปูโมเสส มันก็เหมือนได้ swimming pool swimming pool อ่ะ เหมือน swimming pool แต่มันไหลอยู่เรื่อยด้วย เนี่ยก็ ออกไหลนี่เลย ทางโน้นปิดปิดทางโน้นแล้วทางนี้ก็ไหลออกไปนี่ ไหลอยู่เรื่อย ข้อสำคัญน้ำจะไม่ทันเนี่ย น้ำจะไหลมาไม่ทันมันจะตื้น
แล้วก็
มันจะไม่สูงพอ
ใกล้ๆกับ
มันต้องไปทำคอด เออเดี๋ยวต้องทำทำคอดให้น้ำมันไหลให้น้ำให้กรอบมันสูงหน่อยแล้วน้ำมันไหลโช ลงไปเลย ไม่งั้นไม่อยู่หรอก ตื้นน้ำไหล เรียได้แค่นี้ อย่างเก่งแค่นี้ไม่ไม่ได้หรอก ต้องทำให้คอคอดเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกเปียบอกมอง เดี๋ยวต้องให้ทำคอดมันไม่ได้ไม่งั้นไม่สูง น้ำไม่สูงทำคอดทำกรอบขึ้นมา น้ำมันเทลงไป จึงจะได้ไม่งั้นไม่สูงหรอก
ระดับน้ำ
น้ำไม่สูงไม่น้ำไม่สูงมันมีเท่าไหร่มันไหลลงหมดอะ อย่างเก่งก็แค่นี้ ได้เล่นอะไรได้
ถ้าทำเป็นขั้นบันได
ดูสาทำสูงยังไม่จะประโยชน์อะไรล่ะ ถ้าทำสูงก็ต้องให้ประโยชน์อย่างน้อยฟุตหนึ่งอะ นี่ทำเนี่ยสองร้อยนี่มันเกินฟุตหนึ่งเท่านั้น
ทำเป็นขั้นบันได
อ่าต้องไปทำนู่นนะให้ว่าปากนู่นก็สูงฟุตหนึ่งหรือเกือบฟุตอะ ให้มันสูงพอพอที่จะต้านอยู่แล้วมันไหลจ้อให้ไหลเป็น ท่อไปเลยทั้งนั้น
ตอนนี้มันก็เอียงไม่เยอะอีก
เสร็จแล้วก็เอาเครื่องปั่นไฟมาใส่ให้น้ำมันปั่น เอาเอาไอ้เครื่องปั่นมาต่อน้ำ ท่อมันลงมันก็หมุนก็ได้ได้ไฟฟ้า
แมงปอจะมาไข่แล้วนี่ อืม วางแลนสไลด์
นี่หลวงพ่อ หลวงพ่อเป็นไงครับ
อ้าวทุบทิ้งอีก
ทุบ
โอ้ย
นี่อันเก่าอันเก่าครับอันเก่ายังยัง
เฮ้อ
ไม่พอใจเดี๋ยวสร้างใหม่ทุบใหม่ได้ หลวงพ่อยังมีแรง
อะ เนี่ยขึ้นเสาใหม่แล้วอะไรคือไม่เสาอะไรอีกอะ
ตรงนี้ตรงนี้จะทำ
นี่จะปลูกต้นไม้ครับ
ทำขอบตรงนี้ครับทำทำขอบแล้วก็ปรับทรายให้มันได้ระดับแล้วก็ค่อยเทพื้นนะ ทำแล้วก็ให้มัน โอเค
ให้ให้มันแก้ให้มันค่อยมาแก้ใหม่ทีหลังอีกใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่แก้แล้วไม่แก้แล้ว
ทำไมแก้แล้วที่ไหนแล้วก็
แซวแซว
แก้มากี่แล้วแล้วอ่ะ
อันนี้ก็เอาจริงเลยครับ
<laughs>
โอ้เล่น
ต้องเพิ่มเพิ่มสูบมาไม่พอ
เอาน้ำไปรวมกันจากสไลเดอร์ไปรวมกัน
สูบต้องเพิ่มอีก
ครับเปิดเปิดปั๊มอีกก็ได้
เพิ่มปั๊มอีกสองสามตัว
โอ้
เอาจริงเอาให้มันไหลเรื่อย
ก็ค่อยๆปรับปรุงไปอย่างเงี้ยครับจนกว่าจะ
เออมากมาก ไม่มีปัญหาหรอก เวลาเราสูบเราก็ไม่ได้สูบทีเดียวพร้อมกันทุกตัวนี่
ครับ
อ่าถ้าเผื่อว่าอยากจะชงเต็มที่ทุกตัวก็มันไม่ไม่ไม่นาน
ในในเบื้องต้นก็ทำให้มันเป็นเค้าโครงก่อน
อ่า
คือตรงนี้ที่ผมคิดไว้ก็คือว่าจะไม่ให้ ถ้าน้ำมันขังแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะเป็นตะไคร่ก็เลย
ใช่ใช่ได้
แต่ว่าถ้าจะขังเราก็กักเป็นเขื่อนก็ได้ออกแบบไว้แบบว่าถ้าจะเอาขังเป็นเป็นสระน้ำ
นั่นแหละครับปูไอ้ไอ้นั่นเลยกระเบื้องปูเซรามิก
เวลาเวลา ปิดก็ น้ำก็จะแห้งไปเลยตามที่ผมคิดอะ
อืม
แล้วไอ้เหมือนกับมีก้อนไอ้ทำก้อนกรวดก้อนอะไรเข้าไปเหมือนกับลำธารทั่วไปนะ
นั่นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เป็นรูปเป็นร่าง คนงานคนนี้ก็เลยเคยเก่งไปด้วยนะ ทำหินทำโขดอะไรเคยเป็น โอ้ได้เราได้พร้อมเป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปี ไดโนเสาร์เต่าล้านปี ได้ไดโนเสาร์เต่าล้านปีเลย
อืม
ง่ายนัดไว้จะจัดตรงนี้บ่ายโมงลูกแกสงสัยติด
ใคร
อาอางามดีง่าย สงสัยติดธุระตรงไหนอะไรไหม
อ๋อ ชัดดีมาก
ไม่รู้ชื่อไม่รู้ชื่อมาก
งามดีง่าย
ตกลงจะเอาชื่ออะไรกันแน่เนาะ
มีหลายชื่อมาก
เอาให้ตั้งชื่อว่าไม่ชัดดีกว่า
เชื่อโลเลดีกว่า
โลเล
เชื่อโลเล
แหม
แกกำลังซ่อม แปดร้อยอ่ะครับ บริษัทฮิตาชิกำลังมาซ่อมแปดร้อย
ฮิตาชิ
สงสัยติดภารกิจตรงนั้นซ้อน
อ๋อฮิตาชิมา
อ๋อมันช่างเข้ามาก็เลยต้องไปต้อนรับ ไปช่างก่อน
ต้องดูก็ทำ
นี่พวกเราทำอ่างนี่เหรอ
ครับกำลังทำแกนน้ำตกตรงนั้นครับเสริม
อ๋อ
ทำแกนจะไล่ข้างในออกมา ไล่จากข้างในออกมา
ไล่ออกมา
น้ำตกที่บาทพระ
อ่า
ครับ
ครับ
นี่สงสัยสงสัยทำแล้วขนาดนี้มันต้องใส่จะต้องเพิ่มสูบน้ำอีกแล้วมั้งเพิ่มเครื่องสูบอีกแล้วมั้ง ไม่พอหรอก ควรจะเพิ่มกว่านี้
ทำเป็นน้ำพุเลย
อ่ามันไหลจนจนนี่มันไหลน้อยไป มันก็เลยดูไม่เท่เท่าไหร่
ทำ น้ำพุ
หลวงพ่อโตไม่มีปัญหาแล้วไอ้ข้างล่างเนี่ยน้ำมันมานี่มันน้อยไป มันควรจะเพิ่มมากกว่านี้
ต้องลองดูก่อน
เนี่ยต้นรักเนี่ยออกเหรอต้นรักไอ้นั่นก็ตะ
ต้น
ลานกิ่งมันน่ะ
ต้นรักไอ้ นาย ต้น กระบังองค์พระหมด
ต้นนี้มันก็บังเนี่ย
ต้นเตยหนามนี่ก็จะเอาออก
ต้นกกมันก็ออกแล้วกกอะ
ไหนไหนเตยน้ำไม่ใช่เตยน้ำไอ้กระไอ้นั่นไอ้อ๋อเตยน้ำเออ
กกอะ
ออกก็ได้เตยน้ำอันนี้ด้วยในต้นกงนี่สางอย่าไปออกหมดนะก็ต้นกงนี่สวย
เหลือไว้หน่อย
สางสางมัน ต้นกงนี่สางสางไอ้ไอ้ไอ้ล่างๆไอ้อะไรที่ไม่งามมาออก สางให้มันพอสมควร ไอ้ใบไม้ต้นไม้เนี่ยมันก็มากจนกระทั่งบางองค์พระแล้วนะสังสางบ้าง
แต่งกิ่งใหม่ได้ไหมให้มันเหลือน้อยหน่อยเป็นพุ่ม
แต่งกิ่งใหม่แต่งให้มันพอลำไรให้มันพอโฟกราวก็พอแล้ว
ระดับพื้นตรงใกล้ฐานพระจะต้องยกขึ้นอีกครับ
ไหน
เพราะว่าน้ำมัน
พื้นปูนจะยกให้น้ำมันเทมาข้างหน้า ไม่ให้น้ำมันย้อนไปข้างหลัง
เพราะว่าตอนนี้น้ำมันไปข้างหลัง
อ๋อ
ก็จะทำพระลานหินเพิ่ม
อ่า
ก็เดี๋ยวต้องปรับแต่ง
จะเสร็จทันปีใหม่ไหมเนี่ยเนี่ย
โอ้
ใจ
อีกไม่กี่เดือน
ปีใหม่ปีไหนถ้าถ้าต้นกบเอาไว้ก็จะได้เว้นจะต้องเว้นเบ้าเป็น
<laughs> ดูโครงการแล้วก็ใหญ่ อ๋อ
เป็นเบ้ารู
เป็นรูไว้เพราะเขาจะเทปูนเป็น
เป็นโบกหิน
ก็เดี๋ยวค่อยๆไล่ต้นไม้เคลียร์สางครับพระครูครับ
อ่า
มันจะต้องค่อยๆทำไล่ไปฮะไล่จาก ข้างในนั้นมาออกมา แต่ทีนี้ก็มาลุมตรงนั้นกันก่อนก็เลย สแตนเลสใส่ตาเต่า
เออ แล้วติดหมดแล้วเนี่ย
เออทีนี้ตีไม่แตก
ใส่แว่นเออ เออใช่มันมีนินจาเต่านี่เป็นแบบนี้เนี่ย ตาดำๆเนี่ยติด
แต่มันดูตลกดีเนาะตามันแบบเหมือนตาเหลือก
แล้วไอ้ตานี้เอามาใส่ไว้ที่หลังเนี่ย
<laughs> มีตาที่หลัง
ไม่ใส่ไว้ที่นี่
กำลังจะใส่ครับ
รอเดี๋ยวครับเดี๋ยว
ยังไม่เสร็จ
รอผู้เลี้ยว
ตีตาให้แตกก่อน
เดี๋ยวทำจุดดำๆไว้สักหน่อยให้มันไอ้ตัวนี้ก็เป็นตาขาวตาดำ
นี่ฮะหยิบตามาได้
ไปดูป่ะนินจาเต่า ดู
นี่เนี่ย
ตานินจา
หลายตาเลยเนี่ยเจ้ากี่ตา
นี่นี่นี่
โอ้มีตาใหญ่ตาน้อยด้วยเว้ย
ไปซื้อมาจากไหนอาตานี่ อ๋อมีขายเลยอย่างนี้
เป็นงานสเตนเลสเขาเราก็เอามาดัดแปลง เขาคงไปอะไรนะ อันนี้เขาเอาปิดหัวมันนะ ปิดตา
ปิดหัวเสา
สอง โอ้นี่จะต้องทิ้งแล้วว่าจะต้องต่อให้มันได้ก้นไอ้เจ้านี่ฮะ
เดี๋ยวปั้นต่อ
ก้น กันต่อต่อก้นให้มันหน่อย
อ๋อ ต่อให้มันหน่อยหัวมันทำดีแล้วก้นไม่เอ็นเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวรักษาซ่อมบำรุง
ก้นแตก
รักษาตัว
เนี่ยมันนั่งจนก้นแตกเลย ยังไม่บรรลุ
นี่ไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันมันจะมาต้องไอ้นั่นเข้านะน้ำที่จะนองหน่อย กั้นทำไมกั้นโอ้ย
กั้นเป็นฝาย
เออเป็นฝายหน่อยเดียวเฮ้ยมันต้องครอบมันเยอะฝายยกขึ้นมาสัก ฟุตกว่าสองฟุตอะไรเนี่ยมันถึงจะล้นมันน้ำมันนี่นี่มันถึงจะมีได้ล้น
ปั้นเป็นตอไม้เก่าๆขวาง
ครูก็ให้มันได้สักระดับประมาณนี้ครับครูเขาประมาณ
อ่าสักหัวเข่าอ่ะอย่างน้อยหัวเข่า อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอประมาณเนี่ย
ให้เด็กมันได้เล่น
เออได้เล่นเนี่ยเลยหัวเข่าดีหน่อย ไม่งั้นมันน้อยไปแล้วมันบาดเจ็บ
มาแล้วจะชะลอน้ำ ไม่
ฝายไง
ก็ต้องปิ้นกั้นไปหน่อยๆ
ต้องชะลอ
ฝาย
ไง
กั้นกั้นเป็นฝายกั้นเป็นฝายแล้วก็มีรู
แมวชะลอน้ำ
กั้นเป็นฝายเลยก็ได้ล้นไปก็มันออกไปเอง
มีรูมีรูอยู่ข้างล่างเวลาเราปิดน้ำมันก็
ฝายแมว
อ่า
น้อยๆอยู่
ทำรูไว้ถ้าไม่ทำรูก็ไม่เปิดก็ปิดเลยถ้าเปิดก็ให้มันล้นฝายไปเลยไง
ถ้าจะให้มันแห้งก็เปิดรู
ถ้าปิดแล้วน้ำมันจะแห้งสนิทมันจะลอดรู
เอาก้อนหินก้อนใหญ่ไปวางเดี๋ยวได้เจาะเอา
อ่า
มันไม่ มันไม่ลื่นโทษตะไคร่คือทำทำรูแค่นี้สักสองรูก็
นั่นแหละก็ทำฝายนั่นแหละทำเขื่อน เจาะรูไว้ฮะ
เพราะว่าน้ำปริมาณน้ำมันเยอะกว่ารูมันก็จะล้น มันก็จะล้นฝายข้างบน เวลาเวลาปิด
เราปิด
มันก็น้ำมันก็ไหลออก
ทำไมไม่ให้มันไหลเลยนะไปปิดทางนี้เขาจะเปิดไม่ใช่เห
ทำรู
ไม่ตันเหรอรู
รอ
คือคือคือรูนี่เราจะเปิดเราจะปิดก็ได้
แค่นี้
ถ้าจะทำให้มันแห้ง
ไม่ใช่น้ำก็ล้นฝายไปได้นี่
ครับแต่ว่าทำรูเผื่อถ้ามันจะเราจะทำให้มันแห้งไงฮะ
ใช่ใช่ล้น
ใช่ใช่
ไม่ต้องการให้เกิดตะไคร่
อ่า
แต่เวลา
น้ำ
นั่นฝายฝายจะมาเลยเข่าหน่อยอ่ะ
เวลาปิดฝนตก
มันจะได้ล้นไปมันจะได้ขังนองพอเด็กเล่นได้สบายเนี่ยกว้างหน่อยนี่ก็ดีแล้วไม่หัวแตกง่าย ไม่งั้นมันก็แค่ พลิกไปพลิกมาหัวฟาดเท่านั้นเอง อย่างเงี้ยใช้ได้ แต่ก็ปูกระเบื้องอีกโหมันจะเสร็จทันเออ
ดูโครงการแล้วไม่น่าจะเสร็จทัน
ไปดีปีใหม่ไม่ทันหรอก
แต่ถ้ามันไม่ไงก็
นี่จะปูกระเบื้องอีก
เอาพอให้เล่นได้ก่อนไหม
อ่า
ปูโมเสสหรือปูกระเบื้อง
โมเสกไงโมเสส โมเสกแผ่นใหญ่เนาะก็ตีเป็นตาราง
กระเบื้องยิ่งใหญ่เลยเอากระเบื้องแผ่นใหญ่ๆก็มี
แต่โมเสสมันเล็กๆๆมันเกาะเท้าเลยครับพ่อครูครับ
ไอ้เลยมันปรับได้
อ่า
มันเกาะมันเกาะเท้า
มันปรับ ครบ
อ่า
มันไม่ลื่น
slope กัน ถ้าแผ่นใหญ่เนี่ยมันก็เป็นแท่งๆ
กระเบื้องเป็นแผ่นเลยกระเบื้องไปแค่โมเสสเป็นแผงแต่กระเบื้องเป็นแผ่นอย่างนี้
แผ่นใหญ่มันจะ มันจะลื่น
แผ่นมันก็เป็นเป็นเหลี่ยม
มี
หรือจะเอาทั้งสองแบบถ้าเล็กๆใหญ่โค้งได้
เออใช่ใช่โมเสสก็ดีดีโมเสสก็ดี
มันนั่นได้
อ๋อใหญ่มันก็ลื่นนะ
ดี
โมเสส
เล็กๆตะไคร่น้ำก็เกาะ
ไอ้นี่ยังไงเลยจัดทางนู้นใหม่เลย เนี่ยไปเป็นวางแถวนั้น
หมายถึง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยหมู
ฮิปโปฮิปโป
อ๋อ
สัตว์เนี่ย
คือตรงนี้มันจะเป็นดงน้ำพุอะฮะ มันก็จะมี
จะมารวมกันอยู่
ขอให้เด็กเล่นบนน้ำนี่บนอ่างน้ำนี่เลยเหรอ
มีสัตว์
มันมีน้ำพุอยู่
อืม
ลงน้ำพุให้สัตว์เล่นอยู่
ตรงนี้มันครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่แล้ว
อืม
มันอยู่อยู่ได้
แล้ว ตอนนี้ก็เลยรวมมันไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าจะได้ทำงานสะดวกก็เลยเอาไว้ตรงนี้ก่อนยังไม่ได้จัด
นี่หัวตาแตก เออนี่ผักตำนินขึ้นแล้ว
เอาไว้นะเอาไว้นะ
เออ
ต้มจืด
เท้าโตเลยเนี่ย ผักตำนินตัวเมียนะเนี่ย เนี่ยตัวเมีย
เป็นยังไงฮะ
นี่ไง
มันไม่กิน
หน้าตา
แต่ตัวผู้แล้วมันจะเป็นเป็น
ตัวเมียตัวเมียมีลูก
ตัวผู้แฉก
ไม่แฉกแฉกอันนี้มันเป็นตัวเมีย
เหมือนไอ้ชายา
อืม
มีบอก อันนี้ตาโตๆมีไหมเนี่ย
มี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 
นะ
มี
มีไซส์อ่ะ
ปิดหัวไงไอ้พวกฝาปิดหัวฝาปิดหัวนี่เขาเอามาเรามาดัดแปลงใส่เข้าไป
ตาโต
เหล็กก็แหละดีแล้วมันทุบไม่ได้
เนี่ย มันมันเป็นไอ้เป็นใสๆขาวๆ
นี่แบบเหล็กมันทุบไม่แตก
เด็กอะไรรูปทุบไม่แตกดิ
มันทุบจนยุบเลยนี่
ทุบกระปุก
บุบเลยอ่ะ
เปลี่ยนใหม่
ซนจริงๆไอ้เด็กเนี่ย
ยุบเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่
<laughs>
<laughs>
ตอนนั้นยกเจ้าก้านกล้วยอะครับ ให้ยกเจ้าก้านกล้วย
เออการกล้วย
ไอ้เจ้าก้านกล้วยก็
ตอนนั้นไม่ได้ใส่ปูนตัน
อันนี้เราเราอัดปูนข้างในให้ตัน
อ๋ออัดปูนอันนี้ตีไม่แตกแล้วเนาะเออ
ครับถ้าอัดปูนจะตีไม่แตก
เอาละ
เดี๋ยวจะเลาะออกมาแล้วก็อัดปูน
ฉลาดขึ้นเรื่อยๆ
กันอะไรก็กันไม่ได้ง่ายทนกัน
นี่ไหมครับ
กันอะไรก็ง่ายกันคนนี่ยากที่สุดนะ ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่กันมันยาก
เต่าครับเต่า
ของเรานี่มีเต่าล้านปีนะโอ้โหเหมาะเจาะเลย
อันนี้เต่านินจา
เออ
<laughs>
อันนี้เต่าล้าน
เต่านินจา
ไดโนเสาร์เต่าล้านปีของเรามีไดโนเสาร์เต่าล้านปี
อ่าถูกใจเด็กนะ
โทโทนินจา
นี่นี่เนี่ยใส่หน้ากาก เออหน้ากากแดง เต่านินจา
ไม่มีจุดไหนทำงานเลย เงียบ มิดออนซ่อนเลยเว้ย มิดออนซ่อนเลยเนี่ย
เปียกเปียก
เสือคอยเปียก
ส่งตุเปียก
เปียก
นี่เต่าล้านปี
เอาแบบไหนแบบไหนแบบไหน
อ่าเล็กมา
สุบเข้าไปสุบเข้าไปสุบเข้าไป
เดี๋ยวทีนี้เราเอาใส่
เออแล้วตอนนั้นเขาไม่มีกันกันฝนกันนะ รอกันฝนอยู่คนเดียวเหรอ
เปียกครับเปียก
นั่นน่ะโครงเหล็กต้องมาเลือกมาเยอะไปแยะโอ้ย
เทปูน
เขาจะไปยังไงอะโครงเหล็กเขา ไปขึ้นไปดูเขาดิ โอ้มันจะเทป เป็นเนินใหญ่เลยนี่ แบบเนี้ยมันไม่ไม่ได้เป็นกระโพง
นั่นไงฮะมีมีที่เล่นน้ำอยู่หน่อยหนึ่งข้างบนสองชั้น
ไม่ได้เป็นร่องน้ำ หืม
ให้น้ำมันลงมาสองชั้นนั้นแล้วก็ไหลลงมาเป็นน้ำตก เด็กก็จะอยู่ใต้นี้ไว้เล่นน้ำ
ฮะ แต่นี่ก็เล่นได้ โอ้เว้ย ออกแบบยังไงเนี่ย
ระวังนะน้ำมันกัดนั่นน่ะ ลวดมันกัดนั่นน่ะมันคมๆทั้งนั้นนั่นลวดอ่ะ
ไม่การล้อเราจับปากมันนะ
ครับ
ท่อใหม่นั่นเนี่ยโอ้โหสี
อืม <laughs> หุ้มแผงนี้ไว้เลยเนี่ยถ้าจะเล็กเอาปูนหุ้มเลย ตุรังตุเรโซซันโซเซ เฮ้ยเที่ยงก็ไปกินข้าวกันเนี่ย
ช่างใหญ่กำลังอธิบายนี่ ตรงนี้เป็นคูกั้นน้ำหลวงปู่ครับ
อืม
ช่างใหญ่ช่างใหญ่
ไม่จะทำไปใส่ที่อื่นมั้งคงไม่ได้ใส่ตรง
ที่ไหน
อ้าวอะไรเนี่ยอะไรไปถ่ายที่ไหนเนี่ย
นี้ค่ะ
แบบยิบยิบ
ทำอะไรอะเป็นวงวงอะ
ไอเนี่ย
ใส่ล้อมตรงไหน
เป็นเป็นท้องหมูบอก
ฝายอ๋อที่ว่าฝาย
อ๋อเป็นเขื่อนน่ะเหรอ
เป็นท้องหมูที่กั้นน้ำ
เฮ้ยทำไมมันจะใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
โอ้ต้อง
ตรงใหญ่มันลึกนะฮะด้านโน้นมันต่ำ
เหรอ
โค้งด้วย
แฝงลงมาได้
เออ
มันไม่แข็ง
ไป
มันเป็นอย่างเงี้ย
นี่ไง
ไม่
เนี่ยมันอ่อนตัวได้มันปรับ แบบ ตามรอยตะเข็บอะนะตามรอยตารางอะมันงอได้มันไม่
อืม อืม
ไม่ทนนะหนี
ทวนดินี่นี่ปักเลยนะ
ไม่น่าจะทน
อันนี้แข็งตัวตัวมันแข็งแต่ว่าระยะช่องว่าง
อ๋อ
ระยะช่องว่างมัน
อันนี้ใช้เป็น
มันเป็นผ้า
ตัวแบบเฉย
โอ้เลื่อมเลยเนี่ยเลื่อมพลายเนี่ย
นะ
ๆไอ้พื้นเนี่ยเขาเอาเป็นตัวอย่างเฉยๆจริงๆต้องใช้ปูนเคลือบเลย
เลื่อม วับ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 เลยเนี่ย โอ้โหยิบยับยิบยับเลยเนี่ยดูที่เนี่ยถูกแสงแล้วก็วับวับวับเลยเนาะ
อ๋อที่ที่เหล็ก
ทำฝายแมวใช่ไหม
เหล็กที่โค้งไว้นั่นนะครับที่กำลังทำ ยาวขนาดไหน
เขื่อนเขาเรียกว่า
ทำเป็น
คือก้อนหินนั่นเหรอ
เขื่อน
ไปใต้ก้อนหินนะครับ
แล้วทำไงมันเป็นแบบเป็นม้านั่งอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นเป็น เป็นซุงครับ
อ๋อ
เดินข้ามซุง
เอาเป็นแท่งๆเลย
ไม่เดี๋ยวจะทำทรงที่หลังครับ
นี่ที่นั่ง
นอนเลยนั่นน่ะตรงนั้นนอนเลย
ที่เนี่ยระดับน้ำ
ได้ กันเชียร์
สีเขียวน้ำแบบน้ำเหรอ
ระดับน้ำนี้ครับ
โอ้ใช้ได้นะเนี่ย
ง่ายง่าย
ระดับน้ำข้ามฝายตรงนี้ครับ
สูงใช้ได้เลย
โอ้โหใช้ได้เลยเนี่ยเล่นอย่างสบาย
เล่นสบาย
พอดีเด็กมันโดดกระโดดเลยแหละ
ทีนี้
โดนก็ได้
ทีนี้ตรงนี้ตรงนี้มันก็ระดับน้ำมันจะข้ามไปนู่นแต่ว่าทีนี้เดี๋ยวจะ
โอ้โห
จะทำเป็น
มันก็ต้องมา
ขอนไม้ตัวนี้ที่จะเป็น
ยาไว้หมดเลยนี่นะมันข้ามมาเนี่ย
เป็นกิ่งมันที่เป็น <laughs> กิ่งมันออกไปเพื่อจะกัก้น้ำ
โอ
อืม
เดินข้าม
กักไม่ให้น้ำกระชอกขึ้น
ไม่ให้มันออกนู่น
ให้ล้น
เป็นเป็นทางเดินข้ามใช่ไหม
ครับผม เป็นทางเดินข้าม
พอเราวัดระดับน้ำมาจากด้านโน้นแล้วมันเท่านี้นะครับโอ้ย
นู่นหลังหลังเต่าตัวที่สองนะครับ
ยอดเลย ประมาณเอวนี่กำลังดีเนี่ย
หลังเต่าตัวหน้าของพระ
โอ้ยเต่าตัวที่สองอ่ะ
ครับนั่นคือระดับ
โอ้มันเท่านี้เลย เรามองด้วยสายตาไม่รู้นะมันขนาดนี้
เอ๊ะประมาณ
พอดีแล้วหัวเขื่อนเนี่ยมันเด็กมันโดดตรงหัวเขื่อนนั่นแหละทำให้สูงหน่อยนะ
โอ้
โหน่าเล่นนะเนี่ย
ครับเท่าเท่า เท่าหลังเต่าตัวที่สองตัวหลังอะครับ
นั่นแหละมัน
มาฝึกว่ายน้ำได้เลยเด็กอนุบาลเนี่ย ฝึกว่ายน้ำได้นะเนี่ย
มาอยู่หัวเข่า
ครับ
นี่เขาโดดนี่ได้ขึ้นหินนี่กระโดด
แต่แต่แต่ตรงนู้นนู่นตรงขอนตรงยีราฟนู่นแค่คืบเดียวครับ
อ๋อตื้นนะ
ตรงนู้นตื้นไปตรงนู้นแค่คืบเดียว
โห เอาระดับน้ำท่วมหลังเลยนะ
จากพื้น แต่มันจะมาลึกตรงนี้ครับ
เนี่ยเขียวๆก็ป้ายไว้
ตรงนี้มันโดดหมดแล้วนี่นี่มาเนี่ยมันก็มันกระโดดตุ้มเลยแล้วเนี่ย
แล้วก็ทำฝายแล้วก็ทำท่อลอดที่อยู่ข้างใต้มันแล้วใส่วาล์วไว้ครับ ใช่
จะล้างปรื๊ดแล้วก็เปิดวาล์วเนาะ
ครับ
เปิดวาล์วก็แห้งเลย
เปิดวาล์วแล้วก็ แล้วอาจจะเปิดวาล์วไว้น้อยๆครับ เพื่อที่เวลาปิดเนี่ย มันก็กลางคืนก็ค่อยไหลออก
ค่อยๆแห้ง แล้วปลาก็จะมาแห้ง <laughs> ระวังปลาตายนะ
ไม่
เออ
ไม่
อาจจะเหลือน้ำไว้หน่อยนึงให้ปลาไม่ตาย
หรือเรา หรือเราก็จะ ปิดไว้ก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรหรอกหาแมวมาไว้เวลาปลามันแห้งแมว
<laughs> เวลาเด็ก
แมวกิน
มันจะ
ก็ชอบ
ปลา
จัดการ
จับปลาไปปล่อยอยู่
ถ้าแมวกินปลาเมื่อไหร่หมากัดกับพุงก้นนะ
อ่า
อะไรงอกใหม่
เนี่ยปลายเนี่ยระดับน้ำ
เต็ม
<laughs> ทิมที่
โอ้ยล้นล้นนี่เลยเหรอ
ขนาดน้ำเท่า
ประมาณนี้ครับ
นั่นก็ต้องมาถึงนี่สิ
นี้เลยนี่สีเขียวนี่
เรียเรีย
ก็ขึ้นมาบนนี้เลยทีเนี่ย
อาบน้ำ
ไม่เดี๋ยวผมทำ
ไม่
คันกั้นมันนะ
ปูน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 
การอีกทีเหรอ
ปั้นอะไรคันกั้นมัน
ปั้นเถาวัลย์
ไปครับมันมันจะลากทีละขาครับ <laughs> เดี๋ยวพ่อปู่เดี๋ยวผมไม่รู้แต่ไม่รู้ตัวนี้จะไหวหรือเปล่าหนัก
กระดึบกระดึบก้าวซ้ายก้าวขวา
โอ้
ไม่รู้ตัวนี้จะไหวหรือเปล่ามันหนัก
ฮิปโปนี่ตัวใหญ่
แต่สำคัญว่าไอ้ฮิปโปมันหนักเหลือเกินตัวนี้
ทำตัวเบาๆไว้นะลูก
เอ้ยอย่าดื้อนะ
บอกให้ลดน้ำหนักตั้งหลายเดือนแล้วไม่ลด
เลื่อนขา
ใช้ความพยายามอย่างสูง
เพราะมันเข้ามายากครับ
ใช่ต้องต้องเล่นวิธีนี้เข้ามา เขามีอะไรนะอะไร นาง นางสงกรานต์ นางสงกรานต์สีโพ
งานของการปีนี้ ให้น้ำให้ท่าอีฮิปโป